อ่ะเร็วๆเร็วๆเด็กขนของเร็วๆหน่อย เออเร็วๆหน่อยทำงานทำงาน ดันมาพี่ดา ดันออกมาเร็ว เออ ช่วยกันหน่อยทำงานหน่อยเร็วทำงานพอแล้วโอเค เด้บาย
พ่ออยู่ที่บ้าน
บ้านอะไรครับ
บ้านบ้านอะไรเนี่ย
<laughs> บ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบายกันบ๊ายบายกันไปพ่อกัน
มาดูว่า
<laughs>
บ้านไปน้ำร่วง
โดนทำไมแก้มแดง
ไปน้ำร่วง
น้องโดนไปทำอะไรมาทำไมทำไมแก้มแดงครับ
กินไข่ดาว
หืมอะไรนะลูก
ไข่ดาว
กินไข่ดาวไหนดูดิไหนดูแก้มหน่อยขอดูแก้มหน่อยว้าแก้มแดงจังเลย
ไหนขอดูหน่อยตอนนี้ขอดูหน่อย
แอบทาครีมแม่หรือเปล่ามาดูดิ มาดูใกล้ๆดิมาดูใกล้ๆดิ พี่ดาดาแต่งหน้าให้น้องหรือเปล่า
ไม่ได้แต่ง
ไม่แต่ง
ทำเอง
ทำเองเป็นเองใช่ไหม
เดินไปแก้มแดงจังเลยเป็นผู้หญิงเหรอ
เออ เออโอ้แก้มแดงจริงด้วยเนี่ยดูดิโอ้หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว <laughs> แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร